สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลิซ่าฟีเวอร์ลั่นสตอรี่อวดขนมไทยสุดโปรดเตรียมขาดตลาด อยู่ในช่วงเตรียมตัวฟิตซ้อมอย่างหนักนับถอยหลังคัมแบ็กเต็มวงในรอบปีสำหรับศิลปินไอดอลสาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังโกอินเตอร์ไปถึงระดับโลกแล้ว มีแฟนๆที่รักเธอและสนับสนุนอย่างมากมาย ขณะที่ Instagram ลาลาลาลิซ่า underscore m ของสาวลิซ่า ปัจจุบันมียอดผู้ติดตามทะลุ แปดสิบ ล้านคนไปแล้วครับ ล่าสุดลิซ่าได้ลั่นสตอรี่อัปเดตชีวิตอย่างเรียบง่าย กับของกินสุดโปรดเมื่อคิดถึงบ้านเกิด เป็นภาพของขนมไทยลูกชุบและสายไหมช็อตนี้ทำเอาบลิงค์ไทยและทั่วโลกต่างแตกตื่นไม่น้อย และเชื่อว่าตลาดขนมไทยโดยเฉพาะสายไหมจะกลับมาคึกคักเหมือนกันกับลูกชิ้นยืนกินแน่ๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ